หมากใหญ่ของป้า
อือฮึ อือฮึ
ไหนป้าทำท่าสิ ทำท่าใส่คู่แข่งสิ แบบแพ้แน่เออ
อ่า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 พาน้องพาน้อง
ไหน ไหน นี่อันนี้หมากของเม้งไหนทำท่าใส่ คู่ต่อสู้
อ๋อ
โอเคเริ่ม
มา อ่า
ใครเหลือหมากน้อยกว่ากัน
ฟ้าเหลือห้าแล้วมันเหลือสี่
อ่าเม้งเดินดีๆลูก เม้งเหลือห้า เม้งก็เหลือห้า
ไม่เหลือสี่แล้ว
ตาป๊าป่ะ
ห้า สี่เนี่ยอ๋อเออเออสี่ว่ะ
อ่าน้องเดือน อ่า
เม้งเดินมีสตินะ
อ่าอ่าอ่า ไม่เดินได้แค่หมากเดียว อ่าเกิดมาได้กินนะ
<laughs> หมากนั้นเดินไม่ได้เม้ง เออเดินหมากนั้นแหละ
อ่าตันแล้วน้องเองตันแล้ว เดินไปไหนก็มีแต่แพ้
<laughs>
เดินมันล่า
อันนั้นเดินไม่ได้ลูก
มันไม่เดินได้แค่สองหมากอันนี้ตอนนี้
นี่ของใคร
ของหนูแต่เดินไม่ได้เพราะมันทางตัน
เดี๋ยวดูด้วยกัน
<laughs> ป๊าป๊ายิ้มเลยว่ะ
เรื่องทำไม น้องกินได้นะน้องไม่กิน กินได้สองแล้ว
ไปเลยเดินไปเลย ก็มันตันแล้วไง
โอ้เดี๋ยวก็โดน
เดินไป เออไม่ใช่เป็นของปลาเนี่ย ปลาเดินไป เหลือสองตัวแล้ว
ก็คือสองตัวก็คือไม่มีที่เดินก็คือแพ้แล้วลูก เพราะว่าเดินไม่ได้ถ้าเดินไม่ได้ก็คือแพ้ เออมันไม่มีที่เดิน
เงี้ยว
<laughs>
เงี้ยว
ไม่ได้
เองมา
ไหนผู้ชนะ
เล่นแบบเละ